โอ้ดีใจไหม ต่อเนื่องดีๆนะลูก เหยียบ80ก็ต้อง80ไปเรื่อยๆโน้ตสูงแล้วก็ใช้มากขึ้นเป็น90เป็น100อะไรอย่างนี้นะคะ
ของทุกๆอย่างบนโลกนี้ที่เรายืนเวลายังทำให้เปลี่ยนไป แล้วนับประสาอะไร เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันที่ไม่ไกล จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า
อาจไม่อยู่ที่ไหน ก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน ใจคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านฉันอยู่เหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน ใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่าง อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน เราไม่ต่างกัน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเธอพอมีเหลือรักใน หัวใจ ขอให้ฉันคนนี้ได้หรือเปล่า
เหวี่ยงปุ๊บแล้วตรงนี้ก็แบบให้มัน feel feel แล้วก็ตอนเดินลง เดินแรงคือประมาณ ไม่ว่า จะมีสักคน ตอนนี้คอนเสิร์ตละ
ถามนิดนึงได้ไหมคะใน acting เรามันต้องมีความบวกเรื่องความน่าสงสารนิดนึงด้วยนะ
แน่นอน เนี่ยมันคือเจ็บปวดไม่ใช่ปวดปวดด้วยเจ็บปวดด้วยนะครับแล้วก็จบมุกแรกนะครับหลังจากเปลี่ยน แต่งงานไปแล้ว ไม่ว่าจะฉัน สักคน ไป เดินให้มันสง่างามเข้าไว้
หากอยากรักที่อยากกูตั้ง มัวแต่ยิ้มแต่ยังคงไม่ทัน
พุ่งมาทีดี
หากจะอยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉันคงต้องทนต้องเหนื่อยต้องเสียใจ ไม่ลังเล ใจ ไปที่ไหนไม่ต้องกลัว
ที่หน่อยที่หน่อย เก่งเท่าไหร่หรอที่ห้า
เก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้ง ไปเลย ไม่อยู่ ไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่ ไปเลยเคยไม่เคยแต่ไม่รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ
ได้
ว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่อยากคิดสูใจจะสู้ได้ไง ฟังที่เขาพูดมา
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพบเธอตัวเองยังจะมา เธอจะรู้ได้ไง
อะไรที่มันจริงไม่จริงได้ยินมาแค่ไหน
ว่ากันไว้เราต้องเธอง่ายเลย
อะไรที่มันเป็นตัวฉันได้ยินมาแค่ไหน
ฉันจะพูดอะไร เราจะเชื่อฉัน
มาเลย ใจเธอได้ค้นไปถึงใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์
มาเลย ถ้าคงจะมาด้วยเสียงเลย
ฉันใจเธอมาพิสูจน์
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ และตอนนี้พวกเขาทั้ง 4 ก็พร้อมแล้วกับการโชว์ร้องเพลงในโจทย์ เพลงจากภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์หรือละครเวที และโจทย์เพลงคู่ศิลปินรับเชิญค่ะ แต่ละคนจะตื่นเต้นกันมากขนาดไหนตามติดไปดูกันเลยค่ะ
ผู้แข่งขันคนแรกครับที่จะมาเปิดโจทย์นี้นะฮะเป็นผู้หญิงคนเดียวของการแข่งขัน เธอหยิบเพลงจากละครเวทีที่กำลังจบไลฟ์สดไปเร็วๆนี้นะฮะสามีตีตราฉันก็รักของฉันมุ่งหมายเลข8
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจเธอแย้มไปเพราะ เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย ฉันก็รักของฉันเข้าใจไหม รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลาย ความรักเรา เหตุและผล ของเวลา
เปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป แล้วนับประสา อะไร กับใจ คน
ผู้แข่งขันคนต่อไปครับวันนี้เขาหยิบเพลงจากละครเวทีสุดอลังการที่ยังคงตราตรึงใจมาฝากพวกเราทุกคนนะจากบัลลังก์เมฆ The Musical ในเพลงคนไม่สำคัญซีมีหมายเลข5
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุด มอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือรักในหัวใจ ขอให้ฉันคนนี้ได้หรือเปล่า เสียเวลาทำไมอยู่ ไปเลยถ้าเอาอยู่ เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ต้องมันใจ สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ
ครับผมผู้แข่งขันคนต่อไปครับผมหยิบเพลงจากซีรีส์วัยรุ่นชื่อดังอย่าง Almost Like Heaven ที่จะมาเป็นซีซั่น2ขึ้นไปแล้วครับกับเพลงฮิตเพลงนี้แตกต่างเหมือนกันกั้งหมายเลข3
อาจจะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน แต่ยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน มาเลย จะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย ชอบใกล้ๆกันมาพิสูจน์ มาเลย ขัดข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันใจเธอมาพิสูจน์ มาเลย จะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เราใกล้ๆกันมาพิสูจน์ มาเลย ขัดข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันใจเธอมาพิสูจน์
และผู้แข่งขันคนต่อไปครับเป็นคนสุดท้ายของโจทย์แรกของเรานะครับผมคนนี้หนุ่มร็อกคนนี้จะมากับเพลงจากภาพยนตร์รักอบอุ่นที่เหมาะยิ่งครับสำหรับคนที่ต้องการจะมอบความสุขให้คนใกล้ตัวพาเขาไปดูได้ภาพยนตร์นี้กำลังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ในวันนี้นะฮะคิดถึงวิทยาครับผมเต้หมายเลขหนึ่งมาในเพลงไม่ต่างกัน
ก็เหมือนว่าเรา กับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างเราอาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกั เราไม่ต่างกัน เพราะว่าเธอและเขา ทานไฟเก่ายังร้อนแล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธี ให้ทำใจ ให้ทำใจ เมื่อทานไฟเก่าของเธอยังมีไฟ อย่าได้ปล่อยฉันตาย ในกองไฟ
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ และตอนนี้พวกเขาทั้ง 4 คนต่างก็ซ้อมร้องเพลงอำลา พร้อมทั้งให้กำลังใจกันและกัน ก่อนที่จะลงไปลุ้นกันว่าใครจะได้เป็น 3 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะรุ่นพี่เดอะสตาร์แกงส้มธนทัศน์ก็พร้อมที่จะมาส่งมอบความสุข ในการกลับมาเยือนเวทีเดอะสตาร์ด้วยเพลงฮิตติดชาร์ตคุณและคุณเท่านั้นบรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ
ให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับชาวตามติดชีวิตดาวนะครับผมแกงส้มนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเวที The Star 10 นะฮะที่เรียกได้ว่ากลับมาเหมือนกับว่า เขาเรียกว่ากลับมายืนที่เดิมนะที่ที่เราคุ้นตา ไม่ต้องบอกว่าวันนี้มาเป็นรุ่นพี่ The Star ที่มาร้องเพลงนะครับวันนี้มากับเพลงคนและคุณเท่านั้นต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆได้เจอน้องๆได้พูดคุยแล้วก็รวมไปถึงได้เข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรอะบรรยากาศเวทีที่เราเคยแบบโหผ่านอะไรกับมันมาได้แบบคือได้อะไรจากเวทีนี้เยอะมากนะฮะตื่นเต้นมากๆวันนี้คือตั้งแต่ตอนซ้อมตอน blocking แล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวแบบตอนจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวคือตื่นเต้นมากๆนะฮะต้องบอกว่าขอบคุณเดอะสตาร์มากถ้าไม่มีเดอะสตาร์เนี่ยผมก็คงไม่มายืนตรงนี้แล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาเจอกับน้องๆรุ่นใหม่ๆแล้วก็รวมไปถึงไม่มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้กับแฟนๆทุกคนฟังนะครับขอบคุณเดอะสตาร์มากครับผมวันนี้นะครับก็น้องๆที่อยู่กัน4คนตอนนี้นะฮะก็อาจจะต้องมีคนที่ต้องแบบว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเพื่อนเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรคืออย่างที่บอกว่าเราทำตรงเนี้ยเราทำด้วยความรักเนาะเราจะมาได้ตั้งแต่แรกจนถึงไหนก็ไม่รู้แหละแต่เราทำมาด้วยความรักแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปต่อแต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำสิ่งที่เรารักแล้วก็เชื่อว่ามันจะมีความสุขอยู่ที่ใจเราแน่นอนครับผมก็ยังไงฝากนะครับติดตามด้วยละกันเดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกมานะครับกับอัลบั้ม 10 Years of Love นะครับบทเพลงรักจาก The Star ครบรอบ10 ปีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรากันนะครับจะค่อยทยอยปล่อยออกมานะฮะแล้วก็รวมไปถึงละครนะครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่นะครับกับละครเรื่องฝันเฟื่องนะครับก็คาดว่าช่วงเดือนสิงหาคมน่าจะได้ดูกันนะแล้วก็ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไงเรามา confirm ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันยังไงติดตามด้วยกันนะครับ
และนี่ คือคำตัดสินจากคุณคนไทยทั้งประเทศครับ เต้ครับ ยินดีด้วยครับที่ได้ไปต่อ
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันจะมาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันจะมาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ